อากาศเย็นมากฮะ ดูบุหรี่ตลอดเวลา โอเคเดี๋ยวตอนนี้ไปหาอะไรกินแล้วก็ไปที่พักกันนะ เดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่า แต่ไม่รู้มันเปิดแล้วแบบปากแข็ง กินเป็นไหม
กินได้หมดเลย
กินได้เข้าเลยป่ะกินข้าวป่ะเข้าไป
ดูน่ากินนะ
น่ากินแต่ว่ากินได้เป็นปากแข็ง
อืม
เฮ้ยกระเป๋าไหนวะเนี่ย เปิดตัวเข้าไป เลื่อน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 
เลื่อนออกเลื่อนออก
เลื่อน นี่ผมเข้าร้านอาหารมาแล้วฮะแต่ว่า ปากแข็ง ไม่มีภาษาอังกฤษเลย แต่ว่าสั่งต้องไปสั่งที่เครื่อง เดี๋ยวจะลองสั่งดู English ไทย กุ๊กเอาอะไรกุ๊กเลย อากาศในร้านครับผม นี่อ่านว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เอาอะไรครับอันนี้ไหม
อืมใส่บาท
นี่ไข่ไหมไข่ไหม
มันมีไข่อยู่แล้ว
นี่นะ
เออ
ปึ๊บ อันไหนเอ่ยเรื่องเอา นี่นะ
อือฮึ
หน้าต่างที่เส้นไม่รู้กันนะ
มันคือเส้นเหรอ
หนึ่งอันไม่รู้กัน หนึ่งอันแล้วนี่อะไรวะเนี่ย เพิ่มข้าววะ
อืมไป
เพิ่มข้าวนะ
ไม่ no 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 เออไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยมีข้าวอยู่แล้วนี่ โอเคหนึ่งอันแล้วอันต่อไปของเขา
มีชิคเก้นไหม
ไม่เอาหมู เอาเดี๋ยวตักให้นะ นี่ดีกว่า เอาทีนี้ขายก่อนได้โอเค ปึ๊บ อ้าวเข้ามาไหนวะโอเคเข้าไป ทำไมทำเป็นเอาเลย เลือกเส้นได้ ใช้ได้วะ เลือกใช้ได้ เป็นธรรมดา ไม่ดูเลยภาษาอังกฤษก็ไม่มีวุ่นวาย แน่ มาแล้วครับข้าว แล้วก็ไข่แล้วก็ อะไร อันนี้เขาเรียกอะไรเจ๊ง
ซุป
ซุป
ซุปสาหร่าย
อันนี้ไข่ เฮ้ยไข่มันเป็นอย่างนี้วะ
ข้าวปลาสายแดงเนี่ย
ใช่เหรอวะ กินไงอ่ะเนี่ย
ไข่สดโปะข้าวดิ
ฮะ
โปะข้าวเนาะ
ไข่ขาว ได้
ไข่สดนั่นก่อน
จะมาเป็นเอาแต่ว่าอยู่ไหนแล้วของเสียกินมากแล้วอะไร อืม โอเคเนี่ย กินไงวะอร่อยฮะ เดี๋ยว